มีคำชี้แจงจากตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 6 จังหวัดสงขลา กรณีที่ไทย PBS นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะ กรณีการเรียกรับเงินพิเศษจากนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางข้ามพรมแดนที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลา ระหว่างไทยและมาเลเซียค่ะ ปกติแล้วเจ้าหน้าที่จะต้องรับเงินก็คือ 1 ริงกิตหรือประมาณ 10 บาทไทย การชี้แจงของตม.ระบุว่าเป็นค่าตอบแทนที่ให้เพิ่มในช่วงที่ต้องทำงานล่วงเวลาหรือว่าค่า OT ในช่วงวันหยุดนะคะ พร้อมกับได้กำชับว่าต่อไปขอให้เจ้าหน้าที่ไม่เรียกรับเงินถ้าผู้ที่เดินทางหรือว่านักท่องเที่ยวไม่เต็มใจค่ะ ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
พันตำรวจตรีทัชชัยปิตะนิลบุตรผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 6 สงขลาเข้าตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่หลังไทย PBS นำเสนอข่าวนักท่องเที่ยวมาเลเซียจ่ายเงินจำนวน 10 ริงกิตหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 100 บาทให้เจ้าหน้าที่ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่ออำนวยความสะดวกโดยได้ปฏิเสธว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวแต่เงินดังกล่าวเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าทำงานล่วงเวลาหรือ OT ของเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาทำงานในวันหยุดราชการซึ่งตามระเบียบต้องจ่ายเงิน1ริงกิตหรือ10 บาทไทย
โดยปกติแล้วเนี่ย จะมีเงินค่าล่วงเวลาครับซึ่งทาง ประชาชนที่สัญจรมาในช่วงวันหยุดต้องเสียเงินค่าล่วงเวลาประมาณ1ริงกิตครับก็ประมาณ10 บาทครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็เป็นเงิน1ริงกิตครับเบื้องต้นเนี่ยเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นเงินค่าทำการล่วงเวลาครับซึ่งประชาชนต้องดำเนินการให้กับทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับ
ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 6 สงขลายังระบุว่าเพื่อป้องกันข้อครหาได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตม.ห้ามเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกในการประทับตราหนังสือเดินทางเพื่อแลกกับการจ๊อบพาสปอร์ต1ครั้งทั้งโดยเต็มใจและไม่เต็มใจ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนโยบายของทางตม.6 เนี่ยถึงแม้ว่าท่านทางตำรวจเองจะอำนวยความสะดวกได้อย่างดีแล้วก็เจ้าประชาชนจะให้เงินเป็นทิปอะไรก็แล้วแต่นี่ครับทางเรามีนโยบายชัดเจนครับว่าตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่รับไม่ได้ครับ
ตามระเบียบพิธีทางศุลกากรและตรวจคนเข้าเมืองพบว่าในการประทับตราขาออกนอกประเทศหากนอกเวลาราชการเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ผู้ผ่านแดนต้องจ่ายค่าล่วงเวลา10 บาทต่อคนส่วนในกรณียานพาหนะกำหนดให้เสียค่าธรรมเนียมคือรถเก๋ง25 บาทรถปิกอัพ25 บาทรถบัส75 บาทรถบรรทุก6ล้อ100 บาทและรถบรรทุก10 ล้อ190 บาทแต่เจ้าหน้าที่อ้างว่าหลายครั้งที่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วนักท่องเที่ยวไม่รอรับใบเสร็จและเงินทอนจึงเกิดปัญหาดังกล่าว อย่างไรก็ตามปัญหาในการจ่ายเงินค่าพิเศษเพิ่มเติมในวันหยุดราชการก็ถูกร้องเรียนและวิพากษ์วิจารณ์จากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและจีนผ่านช่องทางต่างๆในสื่อออนไลน์จำนวนมาก ติชิลาพุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน